ครับผมระทึกจริงๆจัดมาอย่างนี้โอ้โหดอก4มาแล้วครับผม ไปฮะรัวกันไปโอ้โหดอกที่5มาอีกจัดกันแบบรัว
คำเตือน วิดีโอนี้จัดเพื่อความบันเทิงเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้มีอายุไม่เกิน 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ
กราบสวัสดีนะวันนี้อยู่กับผมไข่หวานอีกเช่นเคยนะวันนี้เราอยู่ในเกมสาวถ้ำครับผมวันนี้จัดทุนไปฮะ175ครับผมเดี๋ยววันนี้เราจะจัดกันสักตาละ10นะ แต่ก่อนอื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติ่งหูติ่งแมวคอมเมนต์กันเข้ามาเยอะเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับไปกันเลยดีครับผม วันนี้เรามาดูกันก่อนเลยฮะฟรีมา1ครับผมโอ้โหฟรีมา1มา2ครับผมเอาละ <laughs> จัดมาอย่างนี้โอ้โหได้ <laughs> โอ้โห10มาก่อนเลยฮะ 4.00 ครับผมคูณ2ไปเลย <laughs> โอ้โหเอาแล้วตอนนี้ไปรัวๆเลยโอ้โหตอนนี้เอาแล้วคิวมาครับผมโอ้โห หน้าเขียวมาหน้าเขียวมา15 15 4 3 2ไปก่อนเลยฮะตอนนี้หน้าแดงจัดเต็มมาแล้ว 3,100 โอ้โหเอาแล้วผม ฮะรัวๆมาเลยฮะ1,100 3,100ครับผมโอ้โห144ก็มาตอนนี้โอ้โหจัดมารัวๆครับมั่วกันไปเลยครับผมโอ้โหตอนนี้จัดมาอย่างนี้งงกันไปเลยฮะโอ้โหตะลึงกึ่งทึ่งเลยนะนี่ยิ่งว่าอึ้งทึ่งเสียวอีกครับผมตอนนี้จัดไปครับผม4 9 5ไปแล้ว5ไปแล้วครับผมโอ้โหนะทะลุ6หรือเปล่าครับผม6ไปแล้วตอนนี้ยาวๆกันไปโอ้โห 3,700นี่ครับผมโอ้โห มัวแต่ตลกครับผม มาจนมั่วอึ้งทึ่งเสียวครับผมโอ้โหเอาแล้วตอนนี้จัดกันไปดิฮะ ต้องขยับกันหน่อยแล้วฮะตอนนี้จัดไปตาละ100ก่อนเลยครับผมโอ้โหสาวถ้ำของเราจัดฟรีมา1มา2หน้าเขียวมา หน้าเขียวมาจัดมาอย่างนี้รัวฮะตาเริ่มลายครับผมจัดไปอย่างนี้โอ้โหหน้าเหลืองก็มาหน้าเขียวก็มีโอ้โหฟรีไปอย่างนี้ฟรี1ฟรี2ฟรี3สั่นระทึกโอ้โหแล้วผมระทึกจริงๆจัดมาอย่างนี้โอ้โหดอก4มาแล้วครับผม ไปฮะรัวกันไปโอ้โหดอกที่5มาอีกจัดกันแบบรัวๆไปเลยฮะฟรี12กันไปเลยครับผมโอ้โหแล้วฮะตอนนี้ฮะดูไปดูรัวไปเลยคูณ2ไปก่อน คิวมา 20.00 คูณ4โอ้โหหน้าม่วงมา 200.00 คูณ6ไปก่อนครับคิงก็มา120คูณ8เอาละฮะ340ก็มาฟรีเหลืออีก10จัดไปตอนนี้ 3,500 ครับคิวมาอีก 40.00 คูณ10ไปดิครับผมหน้าเหลืองก็มา หน้าแดงก็มีจัดมาอย่างนี้ฟรี1เจมาอีก 50.00 โอ้โหรัวไม่หยุดไม่หย่อนฮะเริ่มงงแล้วผมตอนนี้จัดไปฮะ 1,200 มาแล้ว65 910ก็มาคูณ16โอ้โหหน้าเขียวก็มาโอ้โหจัดไปนี่ครับ 1,500 โอ้โหเอานะครับระทึกไปยันใหญ่แล้วโอ้โหแล้วครับตอนนี้เอาแล้วฮะ จัดเต็มจัดตึงนะครับผมตึงจัดจัดจัดตึงตึงหัวจะปวดกันแล้วตอนนี้รัวๆกันไปเลยฮะรัวไม่หยุดครับผมโอ้โห12,000ครับผมมาแล้วฮะตอนนี้จัดไปครับฟรีเหลืออีก7ยาวๆกันไปเลยตอนนี้คูณ18ฟรีเหลืออีก6หน้าแดงมาฟรีก็มีจัดไปดีครับผมโอ้โหหน้าเหลืองจัดมา5โอ้โหเอาแล้วครับผมตอนนี้คูณ18ไปก่อนโอ้โหเอาละรัวๆกันไป10ก็มา2,800อีกแล้วจัดมาอย่างนี้คูณ20โอ้โห 1,600ก็มีคูณ22ไหมฮะหน้าเขียวมาสาวถ้ำมี440คูณ24โอ้โหรัวๆกันไปฮะหายใจหายคอไม่ทันกันเลยนะ จัดมาอย่างนี้ฮะหนักตลอดครับผมหนักตลอดโอ้โห3,900 4,000มาแล้วฮะ4,000ทะลุ5,000ไม่ทะลุครับผม4,900พอครับผมเอาแล้วจัดมาอย่างนี้ฟรีเหลืออีก3ครับผมยาวๆกันไปตึงๆกันไปเลยฮะตอนนี้รัวๆกันไปเลยครับผมฟรีมา1หน้าเหลืองมา เอาแล้วฮะตอนนี้รัวๆกันไปคูณ24ก่อนฟรีมา1สาวถ้ำมาอีกโอ้โหจัดมาอย่างนี้ครับผมทะลุหมื่นไปแล้ว18,000ไปดิครับผม จัดมาอย่างนี้ฮะต้องขยับกันหน่อยแล้วครับผมโอ้โหจัดมาอย่างนี้ร้อนแรงจริงๆโอ้โห200ไปเลยครับผมอย่างนี้รออะไรกันนะครับพี่น้องไปดูกันก่อนเลยโอ้โหแล้วตอนนี้20,000ไปก่อนฟรีมา1ฟรีมา2หน้าแดงมาจัดไปอุ้ย160คูณ2ไปก่อนดีครับผมเอก็มา320คูณ3ไปดีครับผมโอ้โหคิวก็มี3,100คูณ4 360 140โอ้โหเอาละครับผมตอนนี้คูณ5ไป360 1,800ก็มาอีกโอ้โห รู้ว่าอย่างนี้โอ้โห29,000อีกโอ้โห เอาแล้วตอนนี้ ทะลุปุดโป่งไปเลยครับผมโอ้โหหัวจะปวดหัวจะจัดแตกๆกันไปเลยผมว่าแล้วตอนนี้ไปดูครับโอ้โห 7,000 8,000เอาละรัวๆกันไปครับผมโอ้โห ทะลุหมื่นไปแล้วครับผมโอ้โห เอาดิฮะยาวๆครับผมไหลไม่หยุดโอ้โหชุดไม่อยู่แล้วตอนนี้36,000ไปดิครับ36,000โอ้โห เอานะสำหรับวันนี้นะครับผม บวกมา 56,000ครับผมชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะกด Subscribe กดกระดิ่งติ่งหูติ่งแมวนะฮะคอมเมนต์กันเข้ามาเยอะเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ